ฝึกเต้นชะชะช่ากันใหม่ๆ เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนเต้น basic ชะชะช่าขึ้นหน้าถอยหลัง แต่บางคนเต้น basic ชะชะช่าแบบแยกซ้ายแยกขวา เดี๋ยวตามครูเสาไปหาคำตอบกันเลยค่ะ Basic Movement ในชะชะช่าที่นิยมเต้นกันมีอยู่ สอง แบบนะคะ คือ Open Basic กับ Close Basic ค่ะ ใน Basic ที่เราเห็นเขาเต้นชะชะช่าขึ้นหน้าถอยหลัง อันนั้นคือ Open Basic นะคะ ส่วน Close Basic ก็คือถ้าหากว่าเราเห็นเขาเต้นชะชะช่าในการแยกซ้ายและแยกขวา อันนั้นคือ Close Basic หรือ Chasse to right Chasse to left นะคะ เดี๋ยวเรามาดู basic ชะชะช่าในแบบ Close Basic หรือว่า Chasse to right Chasse to left ถอยหลังเท้าขวานะคะ two three โยกกลับมาแล้วแยก four and one ขึ้นหน้าเท้าซ้าย two three และแยกเท้าซ้าย four and one สเต็ปที่เรายืนเท้าซ้ายก็คือสเต็ปที่เรานับ หนึ่ง หรือ one ค่ะ แล้วถอยหลังนับ two three four แยกเท้าขวาแล้วชิด and one ขึ้นหน้าเท้าซ้าย two three four and one เริ่มจากถอยหลังเท้าขวา two three four and one ขึ้นหน้าเท้าซ้าย two three four and one two close basic ค่ะ three cha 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 two three cha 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 สำหรับคนที่เริ่มฝึกลีลาศในจังหวะชะชะช่าใหม่ๆนะคะ มือใหม่เนี่ยครูเสาแนะนำให้ฝึก basic ใน close basic ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะไปต่อใน figure หรือว่าท่าอื่นๆได้ง่ายขึ้น New York hand to hand shoulder to shoulder underarm turn หรือ spot turn พวกนี้เราก็จะใช้ชะชะช่าในการแยกชิดแยกนะคะ Open Basic หรือขึ้นหน้าถอยหลัง ตอนที่เราชะชะช่าก็จะนิยมเป็น lock step ขึ้นหน้า lock step ถอยหลัง ซึ่งก็จะเป็นการยากนิดนึงสำหรับคนที่หัดใหม่หรือมือใหม่ beginner นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ทักษะในการล็อก แต่จริงๆจะชิดก็ได้ แต่พอเวลาเราเห็นเขาล็อกสวยเราก็จะอยากล็อก แต่ทีนี้พอเวลาที่เราล็อกแล้วเนี่ย Figure ต่อไปที่เราจะทำต่อไปของคนหัดใหม่ ซึ่งเป็นนิวยอร์กหรือ hand to hand shoulder to shoulder พวกนี้ก็จะต้องใช้ cha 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 ในลักษณะของ chasse to right and left นะคะ ตัวอย่างของนิวยอร์ก two three cha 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 two three cha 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 two three cha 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 hand to hand มันก็จะเป็นการไขว้หลัง two three cha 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 two three cha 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 shoulder to shoulder two three cha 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 two three cha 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 ซึ่งสเต็ปนิวยอร์ก hand to hand shoulder to shoulder หรือ spot turn พวกนี้เป็นสเต็ปที่นิยมใช้หรือว่าเราเรียกว่า popular figure ก็จะใช้ในการ chasse to right and left นะคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มหัดใหม่ๆ ให้เราหัด close basic ค่ะ แล้วเราจะเต้นสเต็ปต่อๆไปได้หลากหลายขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดู spot turn หรือว่า underarm turn ค่ะ two three four and one two three four and one two three cha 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 two three cha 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 two three four and one two three four and one two three cha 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 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง เพื่อที่เราจะได้มาเรียนลีลาศด้วยกันกับครูเสานะคะ ฝึกลีลาศง่ายๆได้ทุกที่กับครูเสาค่ะ